รถมิตซูไทรทัน4ประตูนะครับ เคยมาเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ไปครั้งหนึ่งเมื่อปี58นะ ปีนี้ปี63หน้าคลัตช์ ช็อต หมดอายุนะฮะ วันนี้จัดการเปลี่ยนหน้าคลัตช์ให้ใหม่ ถอดคอมมาถ่ายน้ำมันคอม อีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดแผงหน้าครับ เดินเบาในรถตอนนี้ 5.7 องศานะฮะ อุณหภูมิแดด ตอนนี้ 45.3 จากตัววัดนะฮะ 45.3 ในรถ 5.8 5.5 ความร้อนอยู่ 225 นะฮะ 225 ตัวนี้เราเสริมพัดลมให้ตั้งแต่ปี 58 แล้วนะ มี pressure switch ควบคุมการสั่งงานพัดลม รถมิตซูไทรทันใช้งานมา 299,889 กิโลนะครับ ในรถแอร์เย็น 4.2 องศา อุณหภูมิ ในรถตอนนี้ลงมา 33.6 นะ ขนาดนั่งอยู่ในรถเนี่ย 33.6 นะ เอาตัวเทอร์โมมิเตอร์วางไว้บนเบาะเนี่ยนะ 33.6 แต่ลมออกช่องลมมา 4.4 ก็คืออุณหภูมิก็ยังในห้องก็ยังถือว่าร้อนนะฮะแต่ถ้าเราเนี่ยไปเป่าไว้งั้นนะเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้โอเคลงมาแล้ว32อย่างไวเลยแต่ถ้าเราวางไว้บนเบาะนะก็จะเห็นแล้วนะว่าอุณหภูมิมัน30กว่า ในรถ ลงมา 3.8 นะครับ รถเสร็จ เย็นพร้อมใช้งานนะครับ เกือบ 300,000 กิโลแล้วนะฮะอีกไม่กี่ร้อยละร้อยกว่าโลก็ 300,000 ก็ดูแลกันมาตั้งแต่ปี58ต้องขอบคุณครับที่ไว้วางใจให้ร้านอนุรักษ์แอร์ดูแลอย่างต่อเนื่องเสมอมาครับขอบคุณครับ